จะมารื้อบ่อกบค่ะ บ่อกบนี่ก็เมื่อ 10 ปีที่แล้วเราเลี้ยงกบ เลี้ยงกบธรรมชาติ แต่ว่า 10 ปีหลังเนี่ยเราจะมารื้อทำเป็นบ่อแหนแดงค่ะ ประมาณ 3
วันนี้จะปาหมู่ปี้ๆ มาทำบ่อแหนแดงกั๋นเจ้า ก๋านเลี้ยงน้องไก่เฮาก็ต้องมีอาหารลดต้นทุน นี่เลยเจ้า บ่อแหนแดง น้องซื้อมาในราคา 100 กว่าบาท 3.6 คูณ 5 เมตรเจ้า ผ้าปูบ่อ พลาสติกผ้าปูบ่อ ขนาดความกว้าง 3.6 เมตร ความยาว 5 เมตร น่าจะบรรจุน้ำได้หลายลิตร พร้อมตี้จะลงแหนแดงแล้วเจ้า แล้วมาชมคลิปใหม่ในคลิปหน้าว่าแหนแดงจะงามขนาดไหน ใครๆ สนใจก็สั่ง
3 วันแล้วเราก็จะมาใส่ปุ๋ย AB กันนะคะ ขนาดนี้หนูก็จะใช้ประมาณ สองฝาค่ะ สอง เพราะเราแช่ขี้วัวไว้แล้ว สอง เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงเราจะเอาแหนลงแหนแดงแล้วเจ้า ก็ขอขอบคุณแหนแดงไมโครเซล่าจาก เดี๋ยวก็เกษตรอำเภอด้วยนะเจ้า นี่ค่ะ น้องจะมาเป็นสาวใหม่ที่อำเภอให้มานะคะ เกษตรอำเภอให้มา เราจะมาเป็น บ่อนี้ของเกษตรอำเภอค่ะ สนับสนุนแหนแดงจากเกษตรอำเภอห้างฉัตรค่ะ น้องจะมาเป็นสาวโป่งยองคกนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ว่าน้องจะงามจะสวยแค่ไหน <laughs> ก็ได้มาแค่นี้ แล้วน้องไก่ก็กินไปเยอะแล้วด้วยค่ะ น้องไก่ตัวนั้นน่ะ ได้ละ นี่ไง นี่ไง เอ๊ะ พี่ก็นึกว่าแหนแดงไปไหน จับได้แล้วจ้า แม่ตัวดี ว่าพี่แหนแดงพี่